สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับเดี๋ยวดูภาพรวมของ เอ็กซ์ ยู ภาคค่ำนะครับ เอ็กซ์ ยู ก็เหมือนจะยก low ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ขึ้นมาเกือบทดสอบ high นะ นะครับแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นต่อเหมือนกันนะครับ ในเรามาดูภาพของเมื่อกลางวันนิดนึงนะครับกลางวันที่เรามองว่าเขาน่าจะย่อลงมานะครับไปติดอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับ แนวที่มีโอกาสจะย่อถึงก็คือประมาณนี้นะ หนึ่งแปดแปดแปด หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ นะครับภาพที่เราเห็นก็คือเขาย่อน้อยนะครับย่อน้อยนี่มันขึ้นต่อได้เลยนะ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเทรดในตลาดอเมริกากันแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเขาวิ่งเห็นเขาวิ่งผ่านตัวนี้ไปนะครับหนึ่งเก้าศูนย์สี่ไปนะ มันมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้าถ้าขึ้นต่อขึ้นไปไหนนะครับอันนี้เป็นภาพต่อเนื่องที่เรา อัปเดตไปตอน ตอนสี่โมงสี่นาทีนะครับก็ เนื่องจากว่ามันมีสัญญาณว่าเขาจะเด้งจากแถวนี้นะผมก็พยายามดูอยู่ว่าเขาจะกลับตัวจาก หนึ่งแปดแปดแปด หรือเปล่านะครับถ้ามันกลับตัวเนี่ยมันจะยืนเหนือ trend line แล้วก็ยก high ยก low ขึ้นมานะครับแต่ในกรณีถ้าย่อลงมาอีกหน่อยนึงก็จะมี ลงมาทางแปดสามหรือว่าเจ็ดแปดนะครับแต่อย่างอย่างเคสนี้นะครับเหมือนจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมแล้วนะครับ ถ้าขึ้นต่อก็ไปทางไหนครับหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสามห้านะ อันนี้อันนี้ไอเดียคร่าวๆนะครับทีนี้ถามว่าตอนนี้ไปไหนได้ เดี๋ยวผมให้เดียวนะครับถ้าถ้าจากข้อมูลที่มีนะครับ เราเทียบตรงนี้เลยครับ low high นะครับแล้ววางขานี้ก่อนเลยครับ เราพิจารณาให้เป็น high สามไปก่อนนะครับ ถ้าเป็น high สามนะครับโซนถัดมามันจะอยู่ประมาณหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเนาะ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งหกเราดูแค่นี้ก่อน นะครับแต่ถ้าเราเห็น detail ตรงนี้ผมพอจะ ประมาณคร่าวๆได้นะว่ามันน่าจะไปไหน นะครับอันนี้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับแนะนำว่าดูสักสิบห้านาที สิบห้านาทีน่าจะเห็น detail ชัดกว่านะ อ่าเหมือนเหมือนจะ ยก high ยก low เล็กๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองใช้ตัว สัดส่วนตรงนี้ดูนะครับ อันนี้ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ย่อลงมาอ่าเราใช้ตรงนี้เลย อ่าและสั้นๆนะถ้ามันเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะหนึ่งศูนย์หกนะครับ ถ้าเป็นสัดส่วนขยายหนึ่งหนึ่งสามนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะระยะสั้นทางนี้นะครับ ระยะสั้นก็มองว่าอ่าทิศทางขึ้นนะครับ ทิศทางขึ้นนะ นะครับถ้าใครบายมาแล้วนะครับต้นทุนดีๆหน่อยก็ลองถือดูครับมีโอกาสจะขึ้นเลยนะ หนึ่งอ่าดูนี่ก่อนนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับสัดส่วนขยายหนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสองห้านะครับไฮก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าสองศูนย์นะอาจจะมีย่อแนวใดหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูโมเมนตัมเนี่ย มันน่าจะขึ้นเป็นเทรนได้นะครับ แบบนี้นะ นะครับถ้ามันขึ้นเป็นเทรนก็ขึ้นแบบนี้ ครับอาจจะมีขึ้นมีย่อนะครับถ้าถ้าเรามองขึ้นเราต่อราคานิดนะอย่าอย่าเพิ่งไล่ราคานะครับ โอเคนะไอเดีย เอ็กซ์ ยู ภาคค่ำประมาณนี้ครับสวัสดีครับ